สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้นุชก็พามาดูเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ตอนนี้มีขับโปรเอ่อขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามรถมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดรอบคันของเจ้าตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมนะคะเลขไมล์ที่วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนนะคะ หกหมื่น กิโลนะคะ ถือว่าวิ่งใช้งานน้อยมากๆเลยสวยๆด้วยนะคะ มาเป็นสีขาวนะ เรามารับชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของตัวรถนะคะ จะมาพร้อมกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ แบบนี้สวยๆให้เลยนะคะ มาพร้อมตาสัญลักษณ์โตโยต้านะคะสีเอ่อเป็นสีโครเมียมตรงกลางให้ด้วยนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าออกมาให้สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลยเนาะสำหรับถัดมาตัวแม็ทนะคะ จะมาเป็นแม็ทเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็ทเดิมๆจากโตโยต้านั่นเองนะคะ มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ รายละเอียดรอบคันของตัวรถคันนี้ถือว่าสวยงามน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีกอไม้นะคะ ตัวนี้เป็นรถเดิมจากโรงงานเลยนะคะสวยๆ เรามาดูในส่วนตัวข้างหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมนะคะ ไฟ แอล อี ดี ด้านหลังให้ด้วยแบบนี้ให้เลยนะคะโฉมใหม่สวยๆนะคะ พร้อมไฟทับทิมด้านล่างนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย สองจุดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจตัวยาริสนะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ สวยๆรถเดิมนะคะ เป็นรถเดิมรถแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีกอใหม่แน่นอนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนเรื่องของตัวภายในตัวรถกันเลยนะคะสำหรับด้านในตัวรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมเบาะผ้าแบบนี้ให้สวยๆเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ด้านในตัวรถถือว่าออปชั่นน่าน่าน่าเอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในของตัวคันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ อ่ะถัดมาในตัวของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยเรียบง่ายนะคะ แบบไม่มีอะไรเยอะเลยเนาะ จะไม่มีลูกเล่นอะไรให้เยอะนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมตัวโชว์หน้าจอสามวงแบบนี้ให้เลยนะคะ ถัดมาตัวลูกเล่นเครื่องเสียงวิทยุนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมเป็นแบบกดนะคะใช้งานได้นะคะแอร์เออก็ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ระบบควบคุมแอร์นะคะ เป็นแบบหมุนออโต้นะคะ ก็ใช้งานได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะ รถคันนี้ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ ด้านในตัวรถถือว่าสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าคันนี้นี่เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนเรื่องของเบาะด้านหลังกันนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนเนาะมา ถัดมาสำหรับด้านตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ท่านนะคะ ไม่แออัดด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบโทรมาด่วนเลยนะ นี่เลยนะคะ สภาพเดิมๆหมดทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูน็อตกันเลยเนาะเป็นน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานนะคะ เป็นน็อตเดิมๆเลยไม่มีแกะเกิดออกนะคะ คันยาริสคันนี้สวยๆนี่เลย ภายในตัวรถถือว่าน่าใช้งานมากๆนะคะ มาในส่วนเรื่องของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้ อ่ะ สำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวนุชเออ เขาก็น่าจะแบบยังไม่นี่ออกให้เนาะ อ่ะก็คือกว้างมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บเข้าของได้เยอะเลยเนาะคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะคะนี่สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็คือที่เก็บสัมภาระกว้างพร้อมใช้งานนะคะ ให้ดูในส่วนเรื่องของยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเพิ่งรับเข้ามานะคะ ยางอะไหล่เรายังไม่มีมาให้ แต่ว่าก่อนรถออกนะคะ ก็คือยางอะไหล่ครบนะคะ จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนั่นเองเนาะและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรอบคันเลยนะคะ ของตัวรถเจ้าคันนี้นะคะ ยาริสของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนเรื่องของโปรโมชั่นจากทางร้านกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรอบคันเลยนะคะ ของเจ้าตัวรถยาริสนะคะคันนี้สวยๆเลยเนาะใครที่สนใจอยากมีรถไว้ใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ไม่ควรพลาดเป็นคันนี้เลยนะคะ อยากนำเสนอมากๆคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาคันนี้นะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะ เอ่อฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ฟรีค่าจอง ฟรีค่าดำเนินการนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดชมนะคะ ในการรับชมรถเข้าใหม่ของเต็นท์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ